สวัสดีค่ะ เรียกได้ว่ากำลังกลายเป็นประเด็นดราม่าที่ชาวเน็ตไทยและเกาหลีให้ความสนใจอยู่ณตอนนี้เลย กับกรณีซีรีส์เรื่อง Snowdrop ที่เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่JISOO BLACKPINK รับบทเป็นนางเอก ถูกประชาชนชาวเกาหลีหลายคนร่วมกันลงชื่อเพื่อให้ยกเลิกออนแอร์กว่า สามแสน รายชื่อ จากกระแสสุดร้อนแรงดังกล่าว ล่าสุดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ทาง JTBC ก็ออกเคลื่อนไหวแถลงการณ์แล้วนะคะ เกี่ยวกับประเด็นที่ถกเถียงกันในโลกออนไลน์ โดยกล่าวว่าซีรีส์ Snowdrop หลังได้ออกอากาศก็เกิดการโต้เถียงเกี่ยวกับเนื้อหาที่ไม่เป็นความจริง ดังนั้นเราจึงขอแสดงจุดยืนของช่อง เราไม่ได้ตั้งใจบิดเบือนประวัติศาสตร์แต่อย่างใด และการออกอากาศในอนาคตต่อไปจะคลี่คลายความเข้าใจผิดได้ หัวใจหลักของเรื่องราวในซีรีส์และเหตุการณ์สำคัญสำคัญคือการเลือกตั้งประธานาธิบดี ภายใต้ระบอบทหารในท้องเรื่องนี้ เป็นเรื่องราวที่แต่งขึ้นเพื่อบอกเล่าการร่วมมือของผู้มีอำนาจ และระบอบของเกาหลีเหนือเพื่อคงไว้ซึ่งอำนาจที่ตัวเองมี Snowdrop จะแสดงถึงมุมมองของคนที่ถูกใช้สังเวยจากผู้มีอำนาจ Snowdrop ไม่ได้มีสปายเป็นผู้นำในการประท้วง เรื่องราวที่ว่าตัวละครนำชายและหญิงเข้าร่วม หรือเป็นผู้นำ movement ทางประชาธิปไตย ดันไม่ปรากฏในซีรีส์ตอนที่หนึ่งและสอง ทั้งยังไม่ปรากฏในส่วนใดของบท ความเข้าใจผิดส่วนใหญ่จะคลี่คลายเมื่อกระบวนการผลิตซีรีส์ดำเนินต่อไปในอนาคต ด้วยการบิดเบือนประวัติศาสตร์และข้อกังวลเกี่ยวกับการด้อยค่า movement ทางประชาธิปไตย ที่หลายๆคนได้ชี้ไว้ ซีรีส์เรื่องนี้มีความตั้งใจของทีมโปรดักชันที่จะทำให้ยุคสมัยอันผิดปกติกลับมาอีกครั้ง น่าเสียดายที่เราไม่สามารถเปิดเผยพล็อตได้มากก่อนจะมีการฉายครั้งแรก แต่ช่วยดูตอนต่อๆไปในอนาคตด้วย นอกจากนี้ JTBC ยังมีแผนเปิดบริการสนทนาแชทแบบเรียลไทม์ในเว็บไซต์และบอร์ดสนทนาอย่างเป็นทางการของผู้ชม เพื่อฟังเสียงต่างๆ และความคิดเห็นที่มีค่าต่อซีรีส์ของเรา ค่านิยมองค์กรของ JTBC คือเสรีภาพในการสร้างสรรค์เนื้อหาและอิสรภาพในการผลิต จากจุดนี้ JTBC จะทำอย่างดีที่สุดเพื่อผลิตผลงานดีๆออกมา และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตความเคลื่อนไหวคำแถลงจาก JTBC ซึ่งแอดก็ขอนำมาแชร์ให้ฟัง สรุปคือซีรีส์ Snowdrop ก็ยังคงดำเนินการออกอากาศเหมือนเดิมนะคะ ทุกเสาร์อาทิตย์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาเกาหลี เตรียมฟินกันต่อยาวๆเลยจ้า อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG นะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ